แบรนด์ ambassador พูม่าเปิดแห่งใหม่ที่นี่ครับ flagship store แห่งใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับความรู้สึกหน่อยในฐานะเราเป็นแบรนด์ครับ
ครับ อ่าก็ก่อนแรกก่อนแรกก็อยากจะ บอกยินดีให้กับพูม่าที่ได้เปิดสาขาใหญ่ที่สุดของพูม่าในเมืองไทย ลุครู้สึกว่าเป็นอ่า part of history ที่แบบว่าลุคเป็นแบรนด์ ambassador คนคนแรกในประเทศไทย แล้วก็อันนี้เป็น สาขาที่สอง ซึ่งสาขาที่หนึ่งเปิดแล้วกระแสได้ดีมาก ยอดขายก็ดีมากพูม่าถึงตัดสินใจมาเปิดสาขาใหญ่อีกอันหนึ่งที่ Central World เลยรู้สึกภูมิใจสุดๆ ตื่นเต้น แล้วก็happy มากที่ได้ร่วมร่วมงานวันนี้อ่าอยากจะชมทุกคนจริงๆ ที่แบบได้ได้โชว์ Wonder Frame อ่านักเต้นสเก็ตบอร์ดอ่านักฟุตบอลนักนักนักกีฬาทุกคนที่ที่ที่เป็น partner ของพูม่าอยากจะชมเขาด้วยนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ <laughs> รู้สึกดีใจ
เรามีโอกาสได้ไปเดินดูอะไรหรือยังชอบอะไรไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ที่ในงานใช่ไหมครับ
อ่าที่ใน
ก็ต้องต้องชม Wonder Frame ก่อน เพราะว่า หนึ่งเป็น co-star ของผม
ครับ
เราจะเล่นหนังด้วยกัน
อืม
ของ Slith Projectล่านะครับ แล้วก็ร้องได้ดีมาก captivate audience ได้ดีมาก ลุคก็อยากจะในงานต่อไปลุคก็อยากจะร้องเพลงเหมือนกัน อยากจะ entertain แบบนี้ด้วยนะฮะ
อย่างอย่างพูม่าเองที่ที่ชั้นสองที่เปิดลูกมีโอกาสได้ไปลูกมีโอกาสได้ไปเดินดูอะไรหรือยังครับ
<laughs> อย่างพูม่า อ๋อได้ได้ไปดูแล้ว
หรือชอบเออ
ก่อนก่อนงานก่อนงานวันนี้ก็ไปดูแล้วไปไปช้อปปิ้งมาด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ก็รู้สึก อ่าประทับใจกับหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่ที่อยู่ที่นั่นอ่ามันเป็นสาขาใหญ่จริง ๆ มีสินค้าแบบครบทุกอย่างไม่ว่า ทุกรุ่นทุกวัยเข้าไปได้ จะหาอะไรที่ชอบแน่ ๆ ประมาณนี้นะฮะ
คอลเลคชันพิเศษอะไรก็มีให้เลือกเนาะ
ก็คอลเลคชันนี้ ที่ที่ชอบเกี่ยวกับพูม่าเพราะ ชอบมีคอลเลกชันใหม่สดใสสดชื่นแบบ in trend มาก ๆ ตลอดเวลา อย่างเช่นวันนี้ก็อันนี้เป็น Puma X Staple ที่มีสีเหลืองกับสีดำอ่าแล้วก็ที่ที่อธิบายเมื่อกี้ก็คือ symbolic นิดนึงอ่าแต่คร่าวๆก็คือ ดีไซเนอร์อยากจะรวมความเป็นเอเชียกับความเป็นอเมริกามารวมกัน แล้วก็ express แบบ freedom freedom แล้วก็ อ่า ที่เป็นนกพิราบกับมังกรมารวมกันบนบนเสื้อผ้าชิ้นเดียว มันมันดูเท่มาก มันดู อะไรที่ใหม่ๆ สดใสเอ่อทันสมัยนะครับ
อ่าฝากเชิญชวนหนะครับสำหรับใครที่สนใจมาช็อปที่สาขานี้ครับเวิลด์ครับ
ก็มามามาที่ Central World ได้มาที่เอ่อ อยากอยากให้ดูจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นแบบร้านที่ประทับใจ แล้วก็ผมผมเป็นคนที่ชอบรองเท้ามากอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าอยากจะเห็นรองเท้าเยอะๆรองเท้าที่ที่สวยงามที่มีที่มีประโยชน์อ่าเข้าไปดูได้ เพราะว่าผมผมเป็นคนที่ชอบรองเท้ามากๆ ผมเชื่อว่าถ้าถ้าคุณชอบรองเท้ามาที่นี่จะจะเต็มไปหมดแน่ๆเลยนะครับ
อืมอ่ะเพิ่งจบจาก outing เนาะ
ครับ
ยังยังไงบ้างเอ่ยรู้สนุกส นานกันโอ้โหแต่ละคน
outing outing เหรอครับ out <laughs> outing จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็สนุกสนุกมากนะครับอ่าผมได้โชว์ร้องเพลงนิดนึงร้องเพลงนานาทองให้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ
เออ
รู้สึกรู้สึกโอเค <laughs> รู้สึกโอเคกับ performance ของตัวเอง
แล้วจากปากสดเลย
แต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะจะทำให้ดีกว่านี้ เราก็จะมีเพลงของตัวเองด้วยที่จะโชว์เร็วๆนี้
เออ โอ้ เออฝึกนานไหมอย่างนั้นหน้าทองเออพี่โจ้ยเขาร้องไว้ดีร้องค่อนข้างจะยากเสียงสูง
นะฮะ เขาเขาร้องได้ดีมากร้องได้ดีมาก
อืม
สูงมาก แต่ผมผมคิดว่าผมผมทำได้เหมือนเขาแต่เราก็อีก ผมผมจะเป็นสายร็อก
เออ
เสียงผมเหมือนสายร็อก ผมชอบแบบโอ้แบบเสียงดังมากๆอะไรเงี้ย อยากจะทำแบบเวอร์ชันนานาทองแบบร็อกอะไรเงี้ย
เออแต่รูปที่ลงไปก็คือเซ็กซี่ไม่น้อยพี่ก็พยายามซูม
<laughs> เออ อะไรนะครับ
รูปรูปที่เราลงไปอ่ะล่าสุดอ่ะเออเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
รูอ๋อ <laughs> ก็ feel feel แบบ
feel แบบ
ไปไปทะเลดีดกีตาร์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยให้ให้เป็น engagement ที่ดี <laughs> ในในในโซเชียลครับ
ถูกโฟกัสหุ่นเรายังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้ควบคุมควบคุมร่างกายโดยที่ออกกำลังกายเยอะแล้วก็พยายามกินอาหารให้ให้พอดีพอดีไม่เยอะไปอะไรเงี้ยครับ
มันได้หรือยังมันโอเคหรือยังสำหรับเราหรือต้องทำอะไรเพิ่มกล้ามเนื้อหรือ
คิดว่าทำทำได้มากกว่านี้ถ้าถ้าผมโฟกัสมากขึ้นในการออกกำลังกายแบบไปเข้ายิมจริงจังเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้ผมผมค่อนข้างยุ่งแล้วแบบหาเวลาแบบออกกำลังกายจริงจังอาจจะยากหน่อย
ครับ
แต่อันนั้นเป็น excuse แบบอ่า excuse มากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
เอออ่ะผลงานตอนนี้หน่อยอัปเดตหน่อยลูกมีถ่ายอะไรอยู่บ้างครับเป็น
ก็มีเรื่องเอ่อหนังภาพยนตร์ที่จะออกปลายปีนี้
ครับ
ซีรีส์อ่า The Jungle ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
อืม
ที่จะออกแบบกลางกลางปีนี้อีกอีกไม่นานเดี๋ยวก็มีหลายอย่างที่ออกมาเร็วๆนี้นะครับ
อืม อย่างเพลงอะไรแต่ที่เกิดมาแล้วจะปล่อยแล้วตอนนี้ขั้นตอนมันถึงไหนแล้วครับ
เพลงเพลงนี้มันมันขอบอกเป็นเป็น teaser เล็กน้อยมันมันเกี่ยวกับกระต่ายของผมนะฮะ ใช่เพลงแต่เป็นเพลงสไตล์ร็อก แล้วก็ลุกตอนนี้ลุกมี vocal มีเมโลดี้ต้องทำกีตาร์ accompaniment แล้วก็ drum ไปไปทำอ่าเขาเรียกอะไรอะ ที่ที่เป็นแบบ demo ต้องทำ demo ก่อน
อ๋อ demo โอเคอ่ะ
แล้วค่อยไปเอาให้โปรดิวเซอร์ทำเป็นจริงจังนะฮะ
เราเรามีส่วนร่วมในการทำอะไรบ้างครับสำหรับเพลงนี้ มีส่วนร่วมอ่าเนี่ยซิงเกิลเนี่ยเขียนเอง
เพลงนี้ อ๋อผมเขียนเอง ร้องร้องหาเมโลดี้เอง
อ่า
ก็คือเราก็จะจะทำกีตาร์แต่ว่า กีตาร์เดี๋ยวต้องหา ต้องทำกับครู แล้วก็อ่า drum ก็ต้องหาอีกคนหนึ่งแต่ว่าผมผมเขียนเอง
อ๋อ
ใช่
ก็น่าจะได้ฟังกันปีนี้ครับปีปีปีนี้แน่นอนเอออ่ะ
ปีนี้แน่ๆปีนี้แน่ๆ ครับผม
โอเคขอบคุณลูกคร
ขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ